สวัสดีครับ ผมลุงพันธ์นะครับ วันนี้ ก็จะเริ่มที่จะมาทำ เขื่อนนะครับเขื่อนกัน ขอบบ่อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขอบบ่อถูกห่านไซส์จนพังเกือบหมดแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็ ลงมาทำโดยใช้ ไม้ลวกนะครับ มาปัก นะทำเป็นเขื่อนนะครับ กั้นเพื่อที่จะไม่ให้มัน พังนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็จะมี เนี่ยครับเสาไม้ลวกครับทำไม่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ ไม้ลวกผ่าซีกนะครับ เห็นไหมฮะ ดูนะครับเนี่ย เป็นไงครับเนี่ยขอบนะฮะน่ะตัวทำเลยนะฮะตัวเหตุนะฮะเห็นไหมครับน่ะ นะครับน่ะร้องอยู่นะครับ โน่นอยู่กลางโน่นก็มีนะครับ สายจิกจน ต้นหญ้าแฝกนะครับเนี่ยตายหมดครับเนี่ยฮะเพราะข้างล่าง ขาดหมดแล้วฮะเนี่ยฮะ นะครับ ก็ทำทางขึ้นในเขานะครับเนี่ย ทำทางขึ้นให้เขาเพราะว่าข้างล่างนะฮะ ทรุดหมดครับเนี่ยเวิ้งเข้าไปข้างในหมดเลย ครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเริ่มทำแล้ว นี่ครับ เห็นไหมฮะทำแล้วก็ให้ เนี่ยผมทำไปได้หน่อยตอนนี้ก็ให้น้องๆเนี่ย เขาทำต่อไป นะครับตอนนี้ก็ทำง่ายๆครับ ครับเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มทำด้านในนี้ก่อน เป็นไงทำง่ายไหม โอเคป่ะ ฮะ ได้อยู่เนาะ นี่ครับ ตอกเสาตอกหลักไฟ ดูแล้วนะ พังหมดครับด้านล่างพังเรียบไม่เหลือ ต่อให้ต่ำกว่าพื้นน่ะ นั่นสวยพอแล้ว สวยเลย คืออย่างน้อยๆห่านก็ไม่สามารถจะ <laughs> ไซส์ ข้างล่างได้แล้วใช่ไหม ครับ ตอนนี้ก็ หมายถึงว่า มารู้วิธีการป้องกันก็เกือบสายแล้ว พังหมด <laughs> ยิ่งแถบฝั่งนู้นแหละครับพังไม่เหลือเลยครับเป็นลงนั่นน่ะลงเป็นแถบไปหมดนะครับนะถนนจะพังหมดแล้วนะ เห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดู นั่นนะดู พังลงน้ำหมดเลยนะครับนั่นนะขอบๆนั่นน่ะพังเรียบร้อยเลย นั่น นี่ครับต้นหญ้าแฝกที่ปลูกรอบบ่อตายเกลี้ยง ซ้ายข้างล่าง เห็นไหมครับโน่นใหญ่ไก่พังหมดครับพังหมด ดูครับพูดถึงก็มาเลยครับนั่นน่ะโจทย์มาอีกแล้วนั่นนโจทย์มาอีกแล้วนั่น นั่น ลงมาแล้วครับนั่น โดดเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูครับดู นั่นฮะนู่นนี่ฝูงเห็นไหมครับ แล้วทางลงนี่ข้างหลังนี่อีกนี่ฮะนี่ข้างหลังนี่อีกครับนี่ นั่น นั่นฝูงหนึ่ง นี่มานี่ฝูงหนึ่งเห็นไหมครับ นั่นนะ เวลาขึ้นครั้งหนึ่งอะไรครั้งหนึ่งก็ ดูครับดูเขาทำ เนี่ยตัวการที่ทำให้ดินพังครับผม ขึ้นละขึ้นละ เห็นหรือยังครับสาเหตุของการทำให้ดินขอบบ่อพังเละเทะไปหมดนะครับ เนี่ยด้วยเหตุนี้ครับทำสะพานให้ขึ้นก็ไม่ยอมขึ้นทางสะพานนะครับเนี่ย โอเคครับผมวันนี้ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงพันธ์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดี